สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ทุ่งนานะฮะเนาะไปกับพ่อนะฮะ เอฟ ซี อ่าเพื่อที่จะไปยกรถไถนะ เอฟ ซี เนาะอ่า เดินทางไปแล้วนะฮะ เลี้ยวซ้าย ไปแล้วนะ ใจเย็นๆนะฮะ มีใครนะ ไปแล้วนะฮะลูกไก่ลูกไก่นะระวังเหยียบลูกไก่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเนาะ ก็ทางก็ลุกลังนิดนึงนะ เอฟ ซี นะฮะบรรยากาศนะครับวิวนะฮะ ไปเนาะ
ไอ้แง่เพื่อน ฮะแง่เพื่อน
อืมฮะ นะฮะสวนอ้อยนะ เอฟ ซี อ่า เดี๋ยวก็จีเลยนะฮะ ทางนี้นะครับป่ามัน ไปข้างหน้ากันเลยนะครับ ก็จะ มันขโมงบงเช้งนิดนึงนะฮะ
ได้โคตรไม่
อืม อะไรนะอ่าไม่รู้ว่าใคร ยาย่านะ เอฟ ซี จะให้ พา เอฟ ซี มาดูท้องทุ่งท้องไร่ท้องนานะครับผมอ่า นี่ใครครับดาย่าอยู่ อ่านี่บ้านใครนะครับผมไม่รู้ว่าบ้านใครนะ เอฟ ซี นะไม่รู้นะแต่ก็ต่อเติมออกมานี่ครับผมเนาะ มีเหยี่ยวด้วยครับ เอฟ ซี บนท้องฟ้านะฮะเนาะไหน ไอ้บินอยู่ไหน อ่านะครับมีเหยี่ยวบินด้วยนะฮะเนาะ บินไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี อ่านะฮะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะ เอฟ ซี เนาะ อันนี้ รู้บ้านใครเหมือนกันนะอ่าร่มนะฮะเนาะ บ้านไม่ได้มาหลายปีแล้วนะฮะก็ต่อเติมออกมานะครับผมเนาะมีธาตุด้วยนะฮะ มีธาตุด้วยนะฮะเนาะอ่า อ่า นี่ฮะ ฟาร์มวัวด้วยนะฮะมีฟาร์มด้วยนะฮะจะทำฟาร์มวัว คกแตกนะไม่รู้ว่าคกใคร อ่าก็เป็นฟาร์มนะ เอฟ ซี นี่นะฮะ ก็เป็นฟาร์มนะ นี่ป่ายูคัสป่าต้นไม้ยูลิตัสนะครับผมเนาะ อ่านะ ถนนนะ เอฟ ซี ร้านที่ตัดอ้อยนะฮะ อ้อยเยอะมากนะฮะ เอฟ ซี ไม่รู้จะไปทางไหนนะ ทาง นี่นะ เอฟ ซี ลงไปทางนี้นะ เอฟ ซี อ่า ลงไปลงไปแล้วนะฮะ อ่านะ เอฟ ซี ต้องจับดีๆนะฮะ ตะลุยนะฮะ ใส่แล้ว แล้ว เออเป็นถนนได้นะฮะ ก็ไม่ได้มาทุ่งนาตัวเองหลายปีแล้วนะ เอฟ ซี ถนนนะครับผมเนาะ แล้วนะฮะ ไปทางไหนอ่ะ ในทางลัดไปบ้านหนองนกเขียนนะฮะ นี่นะฮะทางที่จะไปเอารถไถนะฮะ แดดร้อนนะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากใน เอฟ ซี เนาะ ใหญ่นะฮะ ไม่ได้ต้องมาตั้งนานใหญ่มากเลยต้นไม้ต้นนี้ นะฮะรถไถก็อยู่นู่นนะ เอฟ ซี เรามาถึงแล้วนะฮะเนาะ เอฟ ซี อ่านี่คืออ่าหน้าของแมงทับพลูนะฮะเนาะอ่า ของไร่ท้องนานะฮะ เอฟ ซี อืมนะฮะนี่นะครับเอารถตุกๆมา อืม นี่พ่อก็มาจัดการก่อนนะฮะเนาะ สูงว่ะ ได้ปะ อืม นี่ฮะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะฮะ มีนกด้วยนะ เอฟ ซี บินไปแล้วนะฮะ เหมือนว่าจะครึ้มมาแล้วนะฮะ อืมเอารถไถนะ นู่นนะฮะ ตอนนี้พ่อก็เอารถไถออกมานะฮะเนาะเพื่อที่จะเตรียมเอาขึ้นรถนะฮะเนาะ อืมผมก็ทำขับเป็นนะฮะจริงๆ อืมนะฮะอ่ามาดูกันนะฮะเนาะ ไว้ดูก่อนว่าจะเอาขึ้นได้ไหมฮะ เอฟ ซี บึดจำบึดบึดจำบึด
เตะจานนี่ไหนนะ
ฮะ
เตะ เตะไว้นี่ ไปข้างนี้ ดูเข้าไปนี่ข้างนี้ ไม้นะ ดูเข้าไป ดูเข้าไป เออเออพอ เยอะนะ เยอะเยอะ นี่จะหักไปเลยล่ะมันเนี่ย
โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเนาะเหลือมัด มัดนี่อย่างเดียวนะฮะเนาะ
มัดล้อมัน
ก็เป็นภาพที่หวาดเสียวนะเมื่อกี้ นะ มัดล้อนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้เหรอ มาคุยจิ้วเพื่อมา ตั้งกล้องก่อน
ในผีฟ้าก็ก่อน
ใจเย็นใจเย็น เรามาดูกันนะจิ้วติดไหม
ปัดปัด
หืม สี่นะฮะ
เรา อันนั้นเราโป้งเอาเองก็คันติดเรากิ้วเลย เอาก้อย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแมงนะพู ชาแนล ขอบคุณครับผม